สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมก็พาพวกเรามาที่ กาลาตะ ทาวเวอร์นะครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุด ที่เป็นหอคอยนะครับประจำเมือง กาลาตะทาวเวอร์นี่ก็มีอายุ มา น่าจะเป็น หลายร้อยปีอะครับ น่าจะเป็นพันปีด้วยซ้ำนะ ก็คืออยู่ข้างหน้านี้เลย วันนี้เรามากลางคืน เรามา ถ่ายให้ดูตอนกลางคืน อยู่ด้านอยู่ตรงกลางถนนเลยแหละฮะกาลาตะทาวเวอร์เนี่ยเราจะมองไม่เห็นใช่ไหมแล้วเดินเข้าไป เราเดินเดินเข้าไป
เอาฟ้องเข้า ฟ้าพ่อจะมีหมวกไหม
นี่
เฉยๆก่อน ทำท่าเมื่อกี้นี้ อ่ะไม่ไม่ก้ม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายคุณพ่อด้วย ถ่ายคุณพ่อด้วย ถ่ายคุณพ่อด้วย มาเลยกาลาตะทาวเวอร์ นี่ดูวิวทั้งดูหน้าวิวหลัง เซลฟี่สี่คนไหม เซลฟี่สี่คนป่ะ
ไม่เราแกเราก็ต้องเจอ
เซลฟี่สี่คนไหมเซลฟี่สี่คนไหม
ไม่มีแล้วหมวกฟาน
ไม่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 มีมันมีสีแดงอยู่เดี๋ยวป้าหยิบให้
สีแดง
หมวกสีแดงอยู่ในถุง หมวกสีแดงอยู่ในถุงข้างล่าง อยู่อยู่ในถุงข้างล่างช่วงช่วงล่างเนี่ย มันมีมันมีอยู่ในถุงอยู่ในถุงมันมีอยู่ในถุง เออได้แต่แหละหมวกอะไรก็ใส่ได้มันก็อุ่นๆดี นี่ นั่นแหละเอาเอาให้เขาใส่ นี่ นี่ดูพื้นดูพื้นถนน นี่ อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ อยู่ตรงกลางเลย นู่นอยู่ข้างบนนู่นเลย เป็นช่วงเวลากลางคืน คนแน่นมาก คนเยอะมากแม่ นี่ นี่เริ่มเริ่มเข้าใกล้ขึ้นมาแล้ว นี่ มันก็จะมีซอยแยกไปต่างหาก ซอยแยกไปซ้ายขวา นี่เราเห็นแล้วเข้ามาใกล้ก็จะเห็นตัวตึกแล้ว ตัวหอคอย กาลาตาทาวเวอร์ ของอิสตันบูล สวยงามมากเลยครับกลางคืนก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ส่วนใหญ่เราก็จะเห็น ที่เขามา รีวิวกันก็จะเป็นกลางวันนี่ ของเรานี่มากลางคืนเลยสวยงาม นี่สวยงามจริงๆเลย สวยจริงๆเลยครับ แล้วก็ทั้งสองฝั่งก็จะมีร้านอาหาร คนก็นั่งกินอาหารกันข้างนอก
Kime söyleyeceğiz?
สวยๆเลย สวยๆเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างหลัง ข้างหลังที่คนเดินตามมา คนเดินตามมาข้างหลัง นี่ ใกล้ๆแล้วเนี่ย นี่ ตัวหอคอย ที่เป็นจุดไฮไลท์ของ อิสตันบูล โอ้ดูคนเต็มเลยอ่ะ คนแน่นเลยอ่ะดูสิ คนแน่นซอยเลยอ่ะ โอ้โหถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ยิ่งชัดใหญ่เลยอ่ะ นี่ นี่ด้านข้างซ้ายขวา ด้านข้างซ้ายขวา นี่ชัดขึ้นมาชัดขึ้นมาทุกทีแล้ว นี่ชัดแจ๋วเลย นี่คือ ตัวตึก ระยะใกล้ๆระยะประมาณ ร้อยเมตร ก็จะเห็นแบบนี้เลยครับ ก็จะเห็นแบบนี้เลย นี่จะเป็นช่องมีช่อง
ที่ที่พี่จะกินแต่ ถ้าเบอร์เกอร์ Salt Bae มันอยู่ตรงนั้นนะตึกขาวๆอันนั้นนะคะ อ่า นะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเล็งให้ก่อนจริงๆมันต้องเอากลางถนนด้วยแต่กลางถนนคนมันจะแน่นก่อนอ่าลองยืนตรงนี้ก่อน อ่าลองยืนตรงนี้ก่อน
นี่สวยงามมาก เดี๋ยวเราก็ มายืนตรงนี้ ถ่ายภาพผู้คน
อันนี้มันจะเป็นออกมาอย่างนี้ อ่านั่นนะคะ ยืนคู่กันอีกรอบนึงอ่ะลงมายืนตรงกลางเลย
อ๋อ นี่เรามาดูประวัติ หนึ่งสี่ห้าห้า เป็นเป็นพันปีนู่นแหละ พันกว่าปีอ่ะ หนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่ห้าสามนู่น หนึ่งสี่ห้าสาม กาลาตะ โกโลนิซี หนึ่งสี่ห้าสามก็นี่ก็สองพัน สองพันสองก็ประมาณ พันกว่าปีอ่ะ พันแปดร้อยกับพันเก้าร้อยปีนี่ตึกนี้ โอ้โหหอคอยสูงลิบเลย พันกว่าปี ไม่ใช่หลายร้อยปีนะพันกว่าปีนี่ นี่ นี่ซอยข้างๆ นี่คนที่เข้าคิวจะเข้าไปในหอคอย ก็จะเป็นคิวประมาณนี้ นี่เข้าไปดูเข้าไปดูบนหอคอยกลางคืน นี่คิวนะ นี่คิวเข้าหอคอย นี่ เข้าไปข้างใน นี่ เดี๋ยวเราไปดูหน้าทางทางเข้าเนาะ นี่คิวเข้าหอ คนที่คนที่จะเข้าไปก็จะมาเข้าคิวตรงนี้
Come, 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 come.
นี่
Hot chocolate, are you done? Put it in my bag.
โอ้ยเงยเงยเงย นี่ ขึ้นไปยืนรออกันอยู่ตรงนั้น นี่ นี่คือคิว นี่คือคิว นี่นี่โอ้ยเย็นมากเลยตรงนี้ นี่คือคิว ดูคิวดูคิวดูคิว นี่ประตูทางเข้าอยู่ด้านนี้ สำหรับคนที่จะขึ้นไปบนตึก นี่ นี่เข้าไปด้านนี้นี่ประตู เอ้ ขึ้นไปด้านนี้ขึ้นไปข้างบนไปเดินดูข้างบน นี่ ที่จะประมาณนี้เลย นี่ เป็นช่องเข้าไปแบบนี้ เป็นคิว มีข้างหลังข้างหลังตึกก็จะเป็น Food Heaven Reflexology เออ นี่เป็นร้าน ร้านค้าที่อยู่ข้างหลัง กาลาตะทาวเวอร์ ก็เป็นตึกแบบนี้ นี่เป็นร้านขายอาหารขายปลา ขายน้ำผลไม้ นี่ นี่ก็เป็นเป็นเหมือนร้านอาหาร เป็นเบเกอรี่ นี่ซอยด้าน หอหอคอยก็เป็นแบบนี้ นี่รถแท็กซี่เข้ามาได้ถึงขนาดนี้เลย นี่รถแท็กซี่เข้ามาซอกซอยมีรถเข้ามาได้ด้วย คือเป็นทางรถวิ่งอ่ะ เนี่ย เสียงแปรปิ้นปิ้นมาแล้วเนี่ย
Ah nee, wacht, wacht, deze kant denk ik.
นี่ นี่ เบียดเข้ามาได้เลยอ่ะ นี่ก็มีคนออกมามีคนที่เดินแล้วออกมา เข้าไปในหอคอยแล้วออกมา นี่ มีคนที่เดินออกมา นี่รถวิ่งมาทางนี้ นี่คิวมายืนรออยู่ตรงนี้เนี่ย นี่เป็นคิว คนที่เดินลงมาจากข้างบนหอคอย ก็จะมาลองนี้เดี๋ยวคนได้คิวก็เดินเข้าไป โอเคเราไปจุดอื่น เราพามาเดินรอบ หอคอยแล้ว นี่เป็น เป็นทางออก ที่มีทางออก นี่จะประมาณนี้เลย นี่หอคอยอยู่ข้างบน โอเค คลิปนี้เราก็สมควรแก่เวลานะครับ ฝากพวกเราที่เข้ามาดูคลิปดูช่องฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วเราค่อยพบกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ อากาศเย็นมาก